เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็ ใครวะเนี่ย โอเคก็ ตอนนี้เนี่ยบ้านผมก็กำลังโดนเรดนะทุกคนโอเค ก็คนนี้เราก็ปล่อยไปนะเราก็กดเยี่ยมไปครับ
Nice.
เนี่ย nice โอเคก็มันมีคนวิ่งว่ะ โอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปยิงคนนี้ก่อนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบ้านผมก็โดนเรดอยู่นะนี่เห็นปะมันก็เอาตู้อาณาเขตไปแล้วชิบหายเลยที่ผมก็ จะไปแบบวิ่งแบบไวๆนะบ้านผมก็อยู่ตรงนี้นี่เองครับเห็นปะเนี่ยข้างหน้านี้เองครับทุกคน โอเคเราก็ไปกันเลยนะ คือบอกเลยว่าผมก็ต้องจัดให้ได้ว่ะใครแบบบังอาจมาเอาบ้านเราว่ะเออตรงนี้มันมีแบบคนรื้อบ้านทิ้งอยู่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็ขอกลับบ้านก่อนครับจะดูว่าใครแบบไปเลดบ้านเรานะอันนี้เขาเป็นชื่อตำดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเป็นใครนะนี่ผมก็ออกจากบ้านไปแป๊บเดียวครับซึ่งจะไปหาเรดบ้านต่อนะคือออกไปปุ๊บเนี่ยบ้านเราก็โดนเลยว่ะ ไม่ตอนนี้มันก็มีคนกำลังยิงอยู่ครับแต่ผมก็จะจำชื่อมันนะก็เป็นไออะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ยอ่าบ้านผมก็อยู่แถวนี้เลยครับซึ่งมันก็น่าจะรื้อถอดไปทิ้งไปแล้วบ้านผมก็เรียบร้อยครับ อ่ะใช่ปะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละบ้านผมอะตอนนี้มันก็หายไปเลยนะทุกคนไม่เป็นไรนะโอเคไปครับ เดี๋ยวเราก็อุ้ยตรงนี้แม่งเยอะว่ะ ไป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  อย่างเยอะโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ดิบ้านผมก็อยู่ตรงนั้นครับเห็นปะ เนี่ยตอนนี้ผมก็ผิดบ้านเลยว่ะ ตรงนี้มันก็มีคนออนอยู่สามคนครับเนี่ยพวกมันก็อยู่ตรงนี้นะเราก็มีแค่ปืน เอ็ม โฟร์ ก็กระสุนประมาณร้อยกว่า ผมก็ขอยิงแบบตัวนิ่มๆก่อนครับก็ตัวนี้นะ ใช่ปะ เราก็จะลองดูกันครับ อ่า ผมว่าพวกนี้แหละที่ไปเรดบ้านผมนะ ใช่ปะ อ่าทุกคนแป๊บหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลองดูครับว่าใครครับ โอ้โห มีชุดไฮด้วยว่ะทุกคน คือผมจะบุกไปเลยเปล่าวะอ่ะเดี๋ยวเราก็บุกไปเลยนะ ได้มาหนึ่งครับ โอเค มาซึ่งมันก็มันยิงอะไรวะเนี่ย เอ้าอะไรวะ
Hi there. Don't shoot. Hi there. Don't shoot.
โอเคพวกมันเล่นอะไรวะเนี่ย เอ้า อะไร ใครวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็มันกดทำไมวะเนี่ยดูใครครับ ฮะ
Hi there. Don't shoot.
นี่ก็คนนี้ครับ โอเค ซึ่งผมก็ มายิงให้คนนี้ครับแล้วกันนะ โอเคมีกล่องเปล่า อุ้ยลูกบ้อง ก็กระสุน เอ็ม โฟร์ ผมก็เอามาครับ ก็อุ้ย ซี โฟร์ ยี่สิบเก้าได้อยู่ ผมว่าพวกนี้แหละที่ไปแบบอ้าว โอ้โหใครวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมอุตส่าห์ไม่ยิงครับทุกคน
Shoot.
ซึ่งบ้านเราก็โดนเรดไปละ เฮ้ยไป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  เฮ้ยคนนี้แหละคือบ้านผมนะนี่คือบ้านผมเลยครับทุกคน มาพวกเขาก็กำลังยิงอะไรวะเนี่ย ป่ะ เฮ้ยมีคนอยู่บนบ้านผมว่ะเอาแล้วนี่บ้านกูนะเว้ย มันอยู่บ้านผมอ่ะทุกคน มันยึดบ้านผมได้ไงวะโอ้โห ป่ะตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่บนบ้านผมนะที่ผมก็ขอขึ้นไว้ก่อนนะครับคือมันยึดบ้านเราเลยว่ะ เดี๋ยวเราก็แปะซีโฟไปก่อนน่าจะลูกหนึ่งเองนะเพราะว่ามันเป็นบ้านแบบนี้ไง โอเคเฮ้ยมันอยู่บนบ้านว่ะ ไปครับเราก็ขอเข้าบ้านไว้ก่อนครับ มาดิ โอ้โหแบบเหมือนแน่ครับอยู่บ้านผมนะ เฮ้ยตอนนี้ผมติดว่ะ เฮ้ย ไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมก็ขอขึ้นก่อนครับ ภาพ โอเคก็คนนี้เลยครับที่เรดบ้านผมนะ นี่ได้มาแล้วบังอาจเอาบ้านเราครับคือดูดิ นี่โอ้โหผมไม่อยู่แป๊บเดียวครับมันก็เอาไปแล้วแล้วผมก็ขอจัดคืนครับก็อันนี้เป็นบ้านผมไง โอ้โหอะไรวะ เราไม่อยู่แป๊บเดียวนี่คือมันเอาแล้ว โอเคเราก็ได้บ้านเรามาคืนครับ ซึ่งของในอุ้ย อุ้ยมีบ้องด้วยว่ะโอ้โหไอ้นี่แม่งรวยวะทุกคนทำไมมันไม่ยิงผมกับบ้องวะ เอ้าชิบหายละ โอ้โห ซีโฟสองร้อยอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรารวยโคตรเลยครับทุกคนได้ คิว บี แซด มาด้วย โอเคโอ้โหเหล็กครับอันนี้มันรวยจัดเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมก็ขออัปเกรดบ้านผมไปก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ลงบ้านก่อนบอกเลยว่าตอนนี้ในบ้านผมรวยว่ะ เราก็ยิงคนนี้ไปปุ๊บเนี่ยได้ระเบิดแบบฟรีๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ขอใส่อันนี้ก่อนป้าบตรงนี้อ่า แล้วก็อัปเกรดไปครับ โอ้โหขาดหินว่ะหินมันเอาเปล่าวะหินมันอยู่ในนี้เมื่อกี้นะแน่บอกเลยว่าอันนี้บ้านผมผมก็รู้ดิ โอเค นี่เหล็กหายไปเลยครับซึ่ง รหัสเราก็ยังไม่มีนะ ซีโฟ ดูดิทุกคนตอนนี้ ซีโฟ มีอย่างเยอะว่ะ โอ้โห ผมก็น่าจะ raid บ้านได้ต่อนะ เพราะว่า ซีโฟ เราเยอะไง อ่าเดี๋ยวผมก็ขออัปเกรดบ้านแบบทีเดียวนะ ตู้บีมันอยู่ไหนวะแป๊บหนึ่งเราสร้างยังวะ อ่ะก็ลองสร้างดูนะผมว่ายังไม่น่าสร้างแหละ โอเค ดูดิผมได้ของอย่างเยอะอะผมว่ามันน่าจะเอาบ้านผมต่อนะทุกคน ป๊าบแล้วก็อัปเกรดบ้านเป็นเหล็กขายทั้งหมด อ่านี่เลยครับ นี่แล้วก็ซ่อมบ้านครับ โอเคใส่ไม้ไปครับแล้วก็หินเหล็กพวกนี้โอ้โหอย่างเยอะ นี่ครับตอนนี้ผมก็รวยว่ะทุกคน ยิงคนได้เฉย ได้บ้องด้วยนะ โอเค เราก็เก็บไปครับคือบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้ผมรวยว่ะทุกคน ยิงแบบแป๊บเดียวเองนะได้ของมาด้วยเนี่ยนี่เหล็กขายเป็นแสนเลยว่ะทุกคน โอเค มาระเบิดนี่ก็ร้อยกว่าสามร้อยแล้วก็ลูกบ้องแล้วก็เป็นบ้องด้วยนะ โอเคนี่บ้องผมก็มี skin ด้วยนะทุกคน มีไดนาไมต์ด้วย คิว บี แซด โอเคก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ของในกล่องผมก็น่าจะหายว่ะหายปะเฮ้ยยังอยู่มันไม่เอานี่ว่ะผมว่ามันน่าจะรวยเกินครับ โอเคตรงนี้เราก็ใส่รหัสล็อกไปด้วย ไม่ผมว่าทุกคนที่ดูคลิปผมเนี่ยก็น่าจะมาแบบมาเปิดบ้านผมนะซึ่งผมก็แต่เดี๋ยวผมก็น่าจะเปลี่ยนรหัสแล้วแหละแน่ประมาณนี้นะ โอเค ป่ะบอกเลยว่าคุ้มจัด ได้ของมาผมว่ามันน่าจะมา raid บ้านผมต่อนะ ผมก็ต้องแบบต่อเติมบ้านครับแล้วก็ทำให้ใหญ่กว่านี้นะ แน่ ดูครับของในตัวมันโอ้โห อย่างเยอะนี่ผมก็ขอเก็บปืนมาก่อนฟาร์มัสพวกนี้เนี่ย เราก็จะเก็บของพวกนี้ในกล่องครับ โอเคไม้โอ้โหกำมะถันบัตรบัตรม่วงก็มา สุดยอดครับทุกคน โอเคก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต่อจากคลิปก่อนนะซึ่งเราก็ไป raid บ้านบ้านนี้เนี่ยที่ผมไป raid เนี่ยอ่ะนี่ครับซึ่งแต่ว่าผมก็ตอนนี้ผมก็น่าจะเป็นมิตรกับพวกเขาเลยแหละเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ยิงนะสงสารครับพวกเขาก็เล่นมา ไม่รู้อ่ะสามสี่คนพวกนี้แหละโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปยิงแบบพวกรัสเซียที่แบบกวนตีนทุกคน เฮ้ยตรงนี้มันเป็นถ้ำหมีว่ะมีหมีด้วยนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนก็ ซี โฟร์ ที่เหลืออยู่ในที่ผมก็จะไป raid บ้านให้ดูนะกับบ้องพวกนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเราก็ไปจัดบ้านใหญ่ในเซิร์ฟเลยครับโอเคเอาเป็นว่าที่ผมก็จะไปหาบ้านมันแล้วครับก็บ้านที่มัน raid บ้านผมเนี่ยอ่าคนนี้เลยโอเคก็ตามนี้ครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนก็รอติดตามดูครับก็ถ้าผม ซี โฟร์ ไม่ตกเนี่ยที่ผมก็จะไปหาบ้านมันแล้วก็ไป raid นั่นเองครับโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ครับ
Follow me. Follow me.
Follow me.